จะให้โทรศัพท์ของคุณมีขึ้นค่าหัวบอกค่าหัวแบบนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเด็กเกรียนติดเกมนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ตามตัวอย่างเนาะ จะมีบอร์ดให้ดูค่าหัวของตัวเองได้ในโทรศัพท์มือถือนะครับผม ซึ่งปกติถ้าเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็น iPad สามารถดูค่าหัวของตัวเองได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับสำหรับใครที่มีแค่มือถือเครื่องเดียวและอยากจะดูค่าหัวของตัวเองนะครับผม หรืออยากจะมี Inventory มากขึ้นนะ อันนี้มีแค่ 3 ช่องนะ จะให้เป็น 4 5 6 ช่องก็ทำได้นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูค่าหัวแล้วก็ดู Inventory 3 ช่องให้เป็น 4-5 ช่อง เราก็มาตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์รุ่น vivo V20 Pro นะครับผม สำหรับรุ่น Oppo หรือรุ่น Xiaomi รุ่นอื่นนะครับ อาจจะไม่เหมือนโทรศัพท์รุ่นผมนะ สำหรับคนที่ใช้ vivo ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็เข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่าหมายเลขบินนะครับ เรากดไปเรื่อยๆนะ คุณกำลังจะได้เป็นนักซอฟต์แวร์อีก 4 ขั้นนะ ก็กดไปเรื่อยๆนะ 3 2 1 โอเค พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บนะ เราก็กรอกรหัสผ่านของเรานะ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะ โอเค เรากลับไปที่หน้าแรก แล้วก็เข้าไปตรงที่ระบบนะครับ เลื่อนลงมาถึงสุดนะ จะมีสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ระบบเนี่ย มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะ เราต้องเข้าไปกดหน้าที่ผมทำตอนแรกก่อนนะ โอเค เข้าไปสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จะมีคำว่า โอ้ยนี่ลงสุดไปหน่อย ขึ้นมานิดนึง ความกว้างที่เล็กที่สุดนะ เขาปรับอยู่ที่ 397 ใช่ไหมครับ ผมก็จะปรับประมาณ 500 นะ 500 นี่สำหรับผมนี่กำลังดีนะ หรือจะ 610 ก็ได้นะ ถ้า 610 ปุ่มก็จะ เล็กมากนะครับ แต่ถ้าปรับประมาณ 500 ก็ ปุ่มใหญ่นิดนึง มีช่องมากขึ้นกำลังดีนะ ปุ่มประมาณปานกลางนะ โอเค ตอนนี้กดออกเลยนะ เข้ามาที่เกมเราเลย อันนี้คือเราปรับเสร็จแล้วนะ อันนี้มาถึงแล้ว โอเค ตอนนี้ บอร์ดก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมอยู่ 2.6 ล้านนะ มันขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับ ก็จะ มีประมาณ 6 ช่องนะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยว อ๋อ อีกเยอะเลย ประมาณ 10 ช่องนะครับ ผมว่าปรับประมาณ 500 กลางดีนะครับ อยากจะบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า ผมคิดว่า iPhone น่าจะไม่สามารถทำได้นะ ผมว่า Android น่าจะทำได้อย่างเดียวนะ iPhone ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าแบบพวก iPad อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้อยู่แล้วนะ มันจอมันใหญ่อยู่แล้ว ทำได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบถ้าหากชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ